อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะธรรม,มังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังพะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวะตาธโมทามังนัสามีสุปฏิปันโนภะคะวะโตาสาวกคสังโฆสังงนัมามีมมยังปันเตวิสุงวิสุงลักขันธา,ายาปิสลเนนะสหะ ปัญจศิลานิยาจามะทุติยัมปิไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงลคณันาทายะติสลเนนัสหาปัญจศิลานิยาจามะตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลคณันาทายะ สัลลานีนัสหาปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสาลนังคจชามิธรรมังสาลนังคจชามิสังพังสาลนังคจชามิทุติยามปิพุทธังสาลนังคจชามิทุติยามปิธรรมสาลนังคจชามิ tu ti yam pe sang hang salanang kachami ta ti yam pe put hang salanang kachami ta ti yam pe tham mang salanang kachami ta ti yam pe sang hang salanang kachami ปานาปิปตาเวรมณีสิกขาปะทังนะสมาธิยามิอธินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทถังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาเมระยะมชปะปมาทฐานาเวลามณีสิขาปทังสมาธิยามิสพังอปลาทังขมามัทเมพันเตอุกาสะทวาลัตเยนะกตังสพังอปลาทังขมัทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต อิติพิโสภะขวะอาลังสัมมาสัมพุทโตวิชฌรานะสัมปนนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุลิสธรรมะสาลถิสัทธเทวะมนุสสานางพุทโธภะขวาติ โซอาขัตตุภควตาธมูสานทิติโกอกาลิโกเอปัสสิโกโอปนัยโกปจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อคกวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาลิป no ุริสายุคานิอัตถะปุริสะปุขลาเอสะพะกวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชาลีกาลนิโยอนุตาลังปุญญเขตังโลกัสสติอาหังสุขิโตโหมิอาหังนิทุโคโหมิอาหังอเวโลโหมิอาหังอัพยาปัชโชโหมิ อหังอ,อนิโคโหมิสุขีอตัตนางปาลิหะลามิสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทูกเกิดแก่เจ็บจากไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาน,นีคาหุนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอัตนงางฝาลิหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิน้นนี้เธอดสมปะจิตชามินาสังสิโง ภุมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปลรายันติภุมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิละทะโย วิละโคนายมงวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทธิโยพุทธัะมานีมามะพุทธัะสวาหุมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือคาถาล่ำรวย ทานังโพคังทุสมณีนังโพคังทุสมนิอุมิอมิมะหิสุตังสนะพุทธังอสุน,นะอะะมะพะทธจะพะกะสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรนตนญาณ มณีนภราสีสะหัสสะสุธรรมมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอขีทานังวะรังคันธังสีวลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิ ทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆะอูเชมีนะปลดหนี้โมปลดหนี้พุทธปลดหนี้ทาปลดหนี้ยะปลดหนี้มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา ยะถาพุทธโมนะ